นี่ สวัสดีครับกันกนถาวรครับวันนี้พามาดูบิลบอร์ดทั่วประเทศครับคลิปที่แล้วเราได้เห็นไปแล้วนะครับในการดูจอ LED ทั่วประเทศวันนี้ครับบิลบอร์ดในกรุงเทพมี200กว่าจุดทั่วประเทศอีก100กว่าจุดรวมไปถึงรถประจำทางที่เราติดไปแล้วครับ100กว่าคันวันนี้จัดเต็มจริงๆสำหรับ The iCon Group ไปดูกันครับ จะได้เห็นว่าไม่ว่าคุณจะโดยสารโดยรถโดยสารแบบไหนคุณก็จะเจอ The iCon เอาไว้กลางใจเสมอจ้ะ เดี๋ยวจะไม่เชื่อว่าเรามี ad ที่รถประจำทางจริงๆครับขอขึ้นสักคันแล้วกัน นี่ มาแล้วมาแล้ว เฮ้ย เอา วิ่งสิครับ ได้เห็นแล้วนะครับ bus wrap หรือว่าที่เราเห็นตามรถประจำทางนะครับที่เราติด The iCon Group Presenter ทั้งหมด 4 คนรวมผมด้วยนะครับที่ represent บริษัท The iCon Group นะครับเราจะเห็นแบบนี้ครับ100 กว่าคันตามถนนหนทางทั่วกรุงเทพเลยเราอยู่ระหว่างทางในการไปสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินหรือว่า MRT นะฮะที่ MRT เราก็มีด้วยเช่นกันจริงๆแล้วเราปูพรมนะครับในการทำสื่อการตลาดเนี่ยครบทุกสื่อเลยอย่างเนี้ยในระหว่างทางเดี๋ยวเราจะเห็นบิลบอร์ดต่างๆนะฮะตามถนนหนทางนะฮะเนี่ยเจอแล้วเนี่ยเห็นไหม นี่ครับตรงนี้ก็เจออีกแล้ว นี่ไงนี่ไง ที่เห็นมีเยอะขนาดนี้นะครับทั่วกรุงเทพเนี่ยเฉลี่ยนะโดยประมาณ200ป้ายโดยประมาณเลยป้ายใหญ่ๆแบบนี้เลยนะฮะขึ้นเป็นบิลบอร์ดและตามต่างจังหวัดอีกนะครับเอาว่ามีทั่วประเทศไทยเลยดีกว่า อยู่ที่สถานีรถไฟใต้ดินแล้วนะครับ MRT เข้ามาถึงครับบอกก่อนเลยว่า The iCon Group ก็ซื้อสื่ออยู่ที่สถานีรถไฟใต้ดินอยู่เหมือนกันฮะและคุณกำลังจะได้เห็นมันอยู่ตรงนี้นี่โอ้โหยังกระเสกบอกเลย นี่ The iCon Group ออนไลน์ยืนหนึ่งของไทยหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะได้เจออีกอยู่ข้างในครับ ตามมาเลยฮะ นี่ ก่อนขึ้นรถไฟใต้ดินยังเจอ The iCon Group เลยฮะ ภูมิใจนะนี่ออนไลน์ยืนหนึ่งเพื่อคนไทยครับ โอเคครับวันนี้ ร้อนมากกลับบ้านกันเถอะหมดเวลาของข้าพเจ้าและทีมงานแล้วไปกันตั้งแต่เช้ากลับมาก็ดึกดื่นค่ำคืนต้องกลับไปดูลูกแล้วแค่นี้นะจ๊ะ The iCon Group เป็นบริษัทอารมณ์ดี
The iCon Group ออนไลน์ยืนหนึ่งเพื่อคนไทย